ได้ทำงานกันอย่าง เต็มกำลังความสามารถ สนองตามแนวนโยบายของท่านหัวหน้าคสช ทั้งเรื่องความสมัครสมานสามัคคีเรื่องราชเรื่องความโปร่งใส ทุกภาคส่วนต้องยึดมั่นแนวทางนี้ โดยเคร่งครัด เมื่อวันวานกระผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมที่จังหวัดพิจิตร ก็ได้รับข้อรายงานในเชิงเดียวกันว่า ถ้ายังไม่เกิดขึ้นในหมู่พี่น้องประชาชน โดยมีข้าราชการเป็นแบบอย่างที่เหมาะสม ปัญหาของการปฏิรูปประเทศในขั้นตอนต่อๆไปก็คงจะประสบความยากลำบาก
กลัวว่าจะเป็นแบบไฟไหม้ฟางไหมคะท่านเพราะว่าเริ่มต้นก็อาจจะร่วมมือกันดีแต่ตอนหลังจากนี้พอมีการเมืองเนี่ย
ท่านรองปลัด
นี่นี่ก็ ศึกษาค่ะท่านรู้จักอยู่แล้ว
รู้จักท่านในความเคารพท่านและผูกพันมายาวนาน ที่ร่วมกันสละเวลามาเพื่อ ผมขออนุญาตใช้คำว่าเพื่อบ้านเมืองไทยเลยนะฮะเพราะในยามนี้ พวกเราข้าราชการ ดูแลประเทศชาติอย่างเต็มรูปแบบเลยครับ เขาเสียกำลังใจเพราะพลอยทำให้เขามัวหมองแต่เราก็ต้องชมด้วยข้าราชการที่เป็นคนดี มีศีลธรรมรับใช้ประชาชน ไม่ลบหลู่ดูหมิ่น การปฏิบัติตนของข้าราชการเพื่อการปฏิรูประบบราชการ น่าจะประกอบด้วยอะไรเป็นอันดับแรกอันดับรองนะครับและสำนักงานกปรสำนักงานกพซึ่งต้องเป็น แบบอย่างให้เราเลยนะในตนในฐานะเป็นข้าราชการของแผ่นดินข้าราชการของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว เรื่องนี้อยากให้เกิดความชัดเจนไม่ใช่พูดพูดกันอย่างเดียวนะฮะที่ผ่านมาพูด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 กันพอถึงวันก็ไปถวายสัตย์ปฏิญาณ อะไรกันต่างๆเนี่ยสามก็คือการปฏิบัติต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานผู้ใต้บังคับบัญชาและก็พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของ ภาษีอากรเงินเดือนของเรา ก็คือพี่น้องประชาชน